อัลกะฮวะฮ์ เครื่องดื่มแห่งการตื่นรู้ การหลับไหลเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่มันก็คือม่านบางๆ ที่บดบังการตื่นรู้ และบางครั้ง กาแฟก็ใช้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะเอาชนะม่านนั้นได้ ยินดีต้อนรับกลับสู่กาแฟเส้นทางสายรสชาติ วันนี้เราจะพาคุณไปในศตวรรษที่ 15 ในห้องเงียบๆแห่งการซิกรที่เต็มไปด้วยเสียงรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้า และกลิ่นอายของอัลกะฮวะฮ์ที่คลุกกรุ่นอยู่ในอากาศ ในศตวรรษที่ 15 ณ เยเมน กลุ่มซูฟีได้เปลี่ยนกาแฟจากผลไม้ป่า ให้กลายเป็นเครื่องดื่มแห่งการตื่นรู้ พวกเขาเรียกมันว่าอัลกะฮวะฮ์ มันคือสิ่งที่ปลุกจากความง่วง แต่กาแฟก็ไม่ได้ปลุกแค่ร่างกายเท่านั้น มันปลุกใจ ปลุกวิญญาณ ปลุกศรัทธาในยามค่ำคืน ผู้คนดื่มมันก่อนจะเริ่มซิกรการรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้า ที่อาจกินเวลาหลายชั่วโมงในความเงียบของค่ำคืน ในหมู่ซูฟี กาแฟคือเพื่อนร่วมเดินทางสู่การลืมตาทางจิตวิญญาณ ในเวลานั้น กาแฟยังไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย มันคือของจำเป็นของผู้แสวงหา คาเฟ่ดั้งเดิมในมักกะฮ์ ไคโร และอิสตันบูล ไม่ใช่ที่สำหรับความบันเทิง แต่มันคือห้องเรียนแห่งจิตวิญญาณ นักวิชาการ นักอาบิด และคนทั่วไปมาร่วมวงดื่มกาแฟ แลกเปลี่ยนวิชาความรู้ และเสวนาเรื่องศาสนา บางครั้ง บางคนเรียกคาเฟ่เหล่านี้ว่า ห้องสมุดแห่งถ้วย หรือมัดรอซะห์แห่งกาแฟ เรามักคิดว่ากาแฟปลุกให้ตื่น แต่ในหมู่ซูฟี กาแฟปลุกให้หยุดนิ่ง หยุดเพื่อฟังเสียงภายใน หยุดเพื่อวางภาระแห่งโลก หยุดเพื่อรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้า ตอนหน้าเราจะพาคุณข้ามเส้นขอบของโลกอิสลาม ออกเดินทางสู่ตะวันตก จากกาแฟของซูฟีสู่คาเฟ่ของจักรวรรดิ จากการรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้า สู่การถกเถียงกันในคาเฟ่ของออกฟอร์ดและลอนดอน บางทีกาแฟที่ดีที่สุด อาจไม่ใช่กาแฟที่อร่อยที่สุด แต่มันคือกาแฟที่พาเรากลับไปหาความหมายของชีวิตได้มากที่สุด นี่คือหนึ่งเรื่องราวในดุนยา ถ้าคุณรู้สึกบางอย่างในใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอยู่ต่อกับเราในช่องทาง YouTube ชีวิตหนึ่งในดุนยา และเพจ Facebook ชีวิตหนึ่งในดุนยา สวัสดีครับ